สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนคลิปนี้นะคะ ก็มาพบกับเรากันอีกแล้วนะคะ ก็ห่างหายจาก YouTube ไปค่อนข้างนานกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปอีกแล้วนะคะ แล้วก็เอ่อจากการติวจากการเรียนอะไรอย่างนี้มากมายนะคะ ก็เลยจะมาอัดคลิปอันนี้นะคะ พิเศษมากๆคือจะมารับคำท้ากันค่ะ เย้ ก็คือว่าเพื่อนๆอยากให้เรารับคำท้ามากๆนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้รับคำท้ามาเนิ่นนานมาก ก็ตอนนี้เปิดรับคำท้าแล้วนะคะ ก็จะมีชื่อช่วงนะคะ ช่วงนี้จะชื่อว่าพันเล่นแท็กนะคะ โอเค ก็จะมีเป็น อี พี อี พี ไปเนาะ ก็จะเลือกคัดสรรคำท้าที่สนุกสนุกมาเล่นกันนะคะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นกันสองแท็กก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าแท็กหนึ่งมันค่อนข้างยาวนะคะ ก็จะมี สองถึงสาม แท็กนะคะ ในแต่ละคลิปเนาะ โอเค ก็แท็กแรกเรารับมาจากน้องคนนี้เลย my friend underscore วรัญญานะคะ นี่ คนแรกเลยนะ นี่นะคะ ตามนี้นะคะ ชื่อแท็กว่ามี squishy tag ซี อาร์ my friend ก็คือ channel น้องเขาเองเลยนะคะ ก็มีคำถามทั้งหมด สิบ ข้อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูข้อแรกกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันแรกนะคะ เขาบอกว่าสกูชี่ที่ slow นะคะ สองชิ้นเราก็ได้เลือกมาแล้วนะคะ ก็จะมีชิ้นแรกจะเป็นอะไรนะ Lisa in the Garden นะคะ ของ Decome Shop นะคะ นี่นะ slow มากอะ เห็นไหมเอ่ย คือมัน slow อย่างนี้เลยนะคะ แทบจะไม่ขึ้นนะนี่ slow มาก
ชิ้นต่อมานะคะ เราเลือกมาเป็นอันนี้เนาะที่ slow นะคะ เป็น I love donut นะคะ slow มากเลยนะชิ้นนี้คือหอมกลิ่นช็อกโกแลตด้วย นี่นะคะ น่ารักมากเลย นี่ slow นะคะ งานดีมากนะ เป็นของภูรินะคะ
ต่อมานะคะสกุชชี่ที่น่ากินสองชิ้นนะคะ ก็ได้เลือกมาเป็นอันแรกนะคะ เป็นอันนี้กล้วย dip นะคะของ iBloom นะ เป็นกล้วย dip choc นะคะนี่ slow มากเลยนะ แล้วมันน่ากินมาก คือเราชอบกินอะไรเกี่ยวกับช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ ก็เลยน่ากินมาก และชิ้นต่อไปจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นปลาไอศครีมไทยากินะคะ คือเราชอบกินพวก soft serve นะคะมาก เป็นไอติมอะไรเงี้ย แล้วอันนี้มันน่ากินมากเลยอะ นี่ slow มากนะคะ แพ็กเกจสวยงามมากๆเลย
ข้อที่สามสกุชี่สัตว์สองชิ้นนะคะ ก็ชิ้นแรกที่เลือกมานะจะเป็นอันนี้ Bunny Cafe นะคะ นี่เลย เป็นกระต่ายน้อย อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวแกะให้ดูเนาะ นี่น่ารักมากนะคะ slow ด้วย เป็นกระต่ายที่น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นฟัฟฟี่นะคะ นี่เป็นของร้านชวากับ Only Sweet Cafe นะคะ น่ารักมากเลย เป็นหมาน้อยนะคะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะสกุชี่ตำหนิโหดสองชิ้นชิ้นแรกเลยนะคะ จะเป็นอันนี้ปังซิกแพคนะคะ ซึ่งตำหนิค่อนข้างโหดมากนะคะ มีทุกร่องทุกแนวเลยนะนี่นะคะ แพ็กเกจเราไม่ได้เอามาเนาะเอามาแต่ตัวสกุชี่นะคะ คือมัน slow มากเลยนะชิ้นนี้ชอบมากชอบบีบมาก มันเลยตำหนิขึ้นนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สองก็จะเป็นอันนี้แล้วกันเนาะเป็นโกนะคะโกของ iBloom นะ ตำหนิอันนี้ก็โหดนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่คือรอยแตกแบบทั้งอันนะทุกคน มันอย่างนี้เลยนะ เห็นไหม เนี่ยคือมันโหดมากนะคะ แต่ slow มาก เนื้อแน่นดีนะคะ ชอบชอบ นี่นะ
ข้อที่ห้านะคะสกุชชี่ไอบลูมสามอันนะคะ ก็มีอันแรกเลยที่หยิบมานะคะ จะเป็นมินมินิมิลลี่เวลนะคะ น่ารักมากเป็นหน้าแบบหลับตาด้วยนะ อันนี้ เอฟ ซี ให้มานะคะ น้องอีฟให้ น่ารักมาก slow มากนะคะ ชิ้นที่สองก็จะเป็นนี่พีชรุ่นเดอะนะคะ รุ่นในตำนานมากอันนี้ เป็นรุ่นตาข่ายนะคะ รุ่นแรก รุ่นแรกๆเลยอะ ซึ่ง ไม่ค่อยได้บีบเพราะว่าตำหนิมันเยอะมากนะคะ แล้วเราก็ห่วงมากๆด้วยชิ้นนี้ ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นอันนี้นะคะ ยังอยู่คงที่กับพีชนะ เป็นบิ๊กพีชสีชมพูนะคะ อันนี้น้องไอมี่ให้ ชอบมากเลย น่ารักมาก นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่หกเนาะ สกุชี่พูนิมารุสามอันนะคะ ก็ชิ้นแรกที่เลือกมาก็จะเป็นอันนี้เลยเฮอของใหม่อยู่นะ เป็นเอ่อโดนัทยัมมี่แบร์นะคะ เป็นรุ่นคริสต์มาสเนาะ นี่ slow มากนะคะ นี่นะ แล้วก็ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ super jumbo super jumbo pancake นะคะ อันนี้เราปล่อยอยู่นะที่หกร้อยบาทนะคะ ใครสนใจก็ มาซื้อได้เนาะ คือเนื้อดีมาก slow มากนะคะ นี่เลย น่ารักมาก มีลายเส้นด้วยนะ ด้านหลังนะคะ นี่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ เป็น Animal Bun นะคะ รุ่นเก่านะ อันนี้ได้ได้มาจากกิจกรรมนะคะ นี่เป็นของพูนิมารุนะคะ นี่แพ็กเกจเนาะ น่ารักมาก
ต่อมาข้อที่เจ็ดนะคะสกุชี่คาเฟ่ดีเอ็นสามชิ้น ซึ่งเราไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเคยมีอยู่นะ แต่ว่าขายไปหมดแล้วนะคะ ก็เคยมีสามชิ้นเลยนะ แต่ว่าขายปล่อยไปหมดแล้วนะคะ ก็ขอข้ามเป็นข้อที่แปดเลยแล้วกันเนาะสกุชี่คิวตี้สามชิ้นนะคะ ก็ชิ้นแรกเลยจะเป็นน้องฟัน นี่ slow มากนะคะนี่เป็นฟันดีเนาะมันมีฟันผุออกมาด้วย นี่ฟันดีนะ แล้วก็ชิ้นที่สองจะเป็นนี่ค่ะเป็นไฟล์นะคะของ Cutie Creative นะ เธอเน้นความ slow ได้ไหม คือ slow มากนะคะเนื้อดีมากๆเลย แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ ก็นี่เลยมะม่วงคิวตี้นะคะ อันนี้เราก็ปล่อยอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ คือ slow มากนะคะ
ข้อที่เก้านะคะสกุชชี่ที่มีสีชมพูห้าชิ้นนะคะ ใช่ไหม ใช่นะคะ ก็ ชิ้นแรกที่เราเลือกมาเป็น Super Jumbo Bakery นะคะ แพ็กเกจมีอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้หยิบมานะคะ slow มากเลย สีชมพูทั้งอันเลยนะคะนี่ หอมมากด้วย ชิ้นที่สองจะเป็นอันนี้นะคะ โดนัทนะ เป็นสีชมพูตรงซอสราดนะคะนี่ อันนี้รุ่น สองพันสิบหก ที่มันใส่กล่องนะคะ แพ็กเกจสีแดงอะ่ะ อือฮึแล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นมินิสตรอเบอรี่ของ iBloom นะคะ นี่ slow มากนะคะ แล้วก็ชิ้นที่สี่ก็จะเป็นนี่เลย Bread Doll Angel นะคะ slow มาก ชิ้นสุดท้ายนะคะจะเป็นตาดา Angel Margaret นะคะของ Toy Box Shop สีชมพูตรงปีกนะคะ เห็นไหมนี่ตรงปีกเขานะ อันนี้น่ารักมากชอบมากๆเลย ที่สิบนะคะสกูชี่แทนตัวคนทานะก็เราไม่รู้นะคะ ขอทาทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวขอทาท้ายคลิปแล้วกันเนาะทาทุกๆคนนะคะ ก็เอาเป็นอะไรดีอะสกูชี่แทนตัวอันนี้ เอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วกันนะคะ คนทาน่ารัก คนทาสวยเหมือนนางฟ้านะคะ นี่ slow มากๆเลยนะ
โอเคค่ะ แท็กที่สองนะคะ แท็กต่อมานะคะ ก็รับมาจากน้องฝ้ายนะคะ หรือว่า ซี อาร์ ฝ้ายสกุชี่นะคะ ชื่อแท็กว่าเกมสกุชี่แท็กนะคะ มีคำถามทั้งหมด สาม ข้อนะ ใช่หรือเปล่าสามหรือสองเนี่ยแหละนะคะ ไม่เชิงคำถามก็เขาบอกว่าให้เลือกเกมที่เล่นบ่อยหรือชอบที่สุดนะคะ แล้วก็บอกตัวอักษรนั้นๆ แล้วเอาสกุชี่มาเรียงตามที่เราเลือกเกมนี้มานะคะ เกมที่เราเล่นบ่อยที่สุดก็คือ ทุกคนน่าจะรู้นะคะ ถ้าเกิดไอ้นั่นเกม Audition นะคะ เกม Audition เนาะก็เราเล่นบ่อยมากนะคะ ช่วงนี้กำลังติดเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวแรกตัว A นะคะ ก็จะเป็นนี่ Angie Loaf นะคะ นี่เลย เป็นขนมปังนะ นี่นะคะ slow มาก นี่มีแท็กตรงนี้ด้วยนะ สวยมากๆเลย ต่อไปตัวอะไรต่อตัว U นะคะ ก็จะเป็นนี่ยูนิคอนน่านะคะนี้ใส่แพ็กเกจกลับนิดนึง เป็นยูนิคอนน่านะคะ แบรนด์ Toy Box Shop อีกแล้วกลิ่นหอมมากชอบมากเลยตัวนี้ slow ด้วยเพื่อนๆ ต่อไปนะคะจะเป็นตัว D เนาะก็เป็นนี่โดนัทนะคะ เป็น Hello Kitty โดนัทแฮมเบอร์เกอร์นะ นี่เลย slow มากนะคะ นี่เลย ต่อไปตัว I เนาะก็จะเป็นไอศครีมแซมมี่นะคะ นี่ อันนี้ได้เป็นของแถมจากพี่เฟย์นะคะ slow มาก ต่อไปตัว T นะคะ ก็จะเป็น Turtle นะคะ Audition เนาะปรากฏแบบนี้นะคะ ต่อไปตัว I ก็จะเป็นตัวนี้ I Bloom นะคะ เป็น I Bloom Mini Strawberry นี่นะ ต่อไปนะคะ T I O นะคะ ก็จะเป็น Orange นี่นะ เป็นของ I Bloom เหมือนกันนะคะ ชิ้นนี้ชอบแม่เราชอบมาก บีบทุกคืนเลยนะคะ นี่ตำหนิโหดเหมือนกันอันนี้ ต่อไปตัวสุดท้ายตัว N นะคะ ไม่มีเนาะก็เขาบอกว่าให้ขยำสกูชี่แรงๆสิบวิหรือจะกัดสกูชี่แรงๆเอ้ยจะกัดสกูชี่สิบวิก็ได้งั้นเราขอขยำแรงๆแล้วกันเนาะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันนะคะ อ่ะ อ้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ยแรงมาก หน้าบี้เลย โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอีกคำถามหนึ่งนะ
เขาบอกว่าหลังจากที่ทำครบทุกอักษรของเกมแล้วให้เลือกหนึ่งตัวอักษรมาจากคำว่าเกม พอเลือกเสร็จแล้วก็ให้หาเกมที่ขึ้นต้นด้วยตัวนั้นนะคะ ก็ G M E เราขอเลือกตัว M แล้วกันเนาะ ก็เกม Minion Rush นะคะ ถ้าใครเคยเล่นกันนะ ก็จะรู้ว่ามันสนุกมากนะคะ Minion Rush นะคะ ลองไป search ใน Play Store หรือ App Store กันได้เนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแท็กนี้นะ คลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบช่วงนี้แล้วก็เรารับคำท้าแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อย่า dislike กันนะ บ๊ายบาย